สวัสดีนะฮะทุกท่าน กลับมาถึงบ้าน ทำไมมีต้นไม้ขวางทางแบบนี้ มันคือไอเร่ อ้าวไอ้หนู ทำอะไร
เอาไปกุสุมาน
อ๋อ โอ้ต้องหาไอ้นี่มาตัดแล้วนี่ มันหักเหรอหรือยังไงนี่
ไม่รู้อ่ะไม่น่าหักนะ
อ๋อ มันเอ็นอ่ะ ไม่ได้หักเนาะ
ไม่แน่
แปลก อ่ะเดี๋ยวลุงฝากถือกล้องลุงเอามาใส่เข้ามาก่อนเดี๋ยวจะเอามีดพามา คุณเธอจ้า
คุณเธอของ
มีดพาเราอยู่ไหน
คุณเธอของเธอไม่อยู่หรอก
ฮะ
คุณเธอของเธอไม่อยู่หรอก
เอาคุณเธอไม่อยู่เหรอคุณเธอไปไหน
เนี่ย ถามบูดู
เอาเหรอโอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวไปหาพามีดก่อน วัน
ครับ
สวัสดีครับไปเอามีดพาให้พ่อหน่อยเร็ว
อยู่นะ
อยู่ในบ้านนะไม่งั้นก็เอาบ้านปู่ก็ได้ไป
บ้านใคร
บ้านปู่ก็ได้ อย่าขี่จักรยานเดี๋ยวล้มเดินถือเอา
มีขาหรือได้
เออ ไป ใครอยู่ร้านนะ
บู
นะทุกท่านตอนนี้ก็ เดี๋ยวเก็บกระเป๋าก่อน มันถึงบ้านก็ ติ้วติ้ว ตีดีดี เขาเลยไปตลาดนู้นเหรอ
น่าจะ
อ๋อเอิร์ธก็เลยลงมา
วันนี้วันอะไรอ่ะ
ตรงไหนลงมาในร้านนี่ป่ะ
ไม่ผมลงศาลาแล้ว
อ๋อเราเดินมาเหรอ อ๋อ
อันนี้ของผมผมจะกินได้หมดเลย
ครับผม ทุกท่านมาถึงบ้านก็มีงาน ให้ทำเล็กน้อยนะฮะ ก็จะเป็น ตาล ไปเอาบ้านปู่ก็ได้ลูก นะเพราะว่า ต้องตัดตรงไหนล่ะนี่ ตัดตรงนี้เลยแล้วนี่ อันนี้ก็เป็นต้นขี้เหล็กนะฮะทุกท่าน
แน่ผมให้ตัดตรงนี้
ฮะ ตัดไหน หรือว่าเด็กๆปีนเหรอหรือยังไง
ไม่แน่
ไม่รู้ดิ
ผมเดินมาผมก็เห็นมันเหลืองเลยแล้วอ่ะ
ใช่ไหม ไอ้โทน
ทน
ไปไหนมานี่
มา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 
ไปไหนมานี่ ไปไหนมา ไอ้ถัง ไอ้ถังตั้งแต่เป็นไข้นี่เริ่มผอมเลยอะเอวคอดแล้วตอนนี้
LS
ไม่กินข้าวกินปลาแล้ว
เห็นที่โครงอ่ะ
รักษาหุ่นเนี่ย
หนุ่มๆชอบ
หนุ่มๆชอบอ่ะหุ้ยผู้ชายเขาเป็นผู้ชาย
เฮีย
แต่แม่เขาแบบนี้แหละ ไม่อยู่แล้วเสียแล้ว เฮ้ยพูดไปก็คิดถึง เราจะไม่พูดเรื่องเดิมๆ
ใช่แล้วพูดเรื่องใหม่
นั่งระหว่างรอกัปตันนั่งชิงช้ารอทุกท่าน นะทุน เล่นชิงช้ารอ
มันจะเป็นยังไงถ้าเจ้าตกลงไปนะ ดัง มันมีตลาดอะไรเหรอ
ฮะ
มีตลาดอะไรเหรอ
ตลาดอะไร
เจ้าบอก
ไม่รู้
เอ้า
ตลาดธรรมดานี่แหละมาขอบคุณครับ
เนี่ยเจ้าก็ไปซื้อ
มาถือกล้องให้ลุงหน่อย ฟันตรงไหนดีอ่ะ
ครับ
นี่เลยมั้ง ได้ฟืนอีกแล้วเนี่ย
โป่ง ปิ้ว
มันเหมือนจะหนักเนาะมันน่าจะหนักเองแหละดูท่าแล้ว วันเอาล้อมาให้หน่อยลูก กัปตันเอาล้อมาใส่ไม้เดี๋ยวพ่อจะตัดเอาไปกองไว้หลังบ้าน ฮะ ไม้อะไร เอาไม้ยังอยู่เหรอ โอเคงั้นก็ เดี๋ยวตัดกองไว้นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยลากทีละชิ้น ต้นขี้เหล็ก ล้มขวางทาง หลบทางก่อน เดี๋ยวลูกค้าเราจะมาไม่ได้ นี่ โอเค ไป เรียบร้อยเดี๋ยว เอาล้อมาลาก ต้นขี้เหล็กบ้านเรา ก็เป็นประโยชน์ ใบก็เราปลูกแล้วก็มา เก็บกินขอบคุณน้องเอิร์ธเป็นแอดมินให้นะ เคลียร์ทางนิดนึง นะมันล้มขวางทางนะทุกท่าน ต้องจัดการนะครับ เกะกะการสัญจร โอ เค ตอนกิ่งต้นไม้ โอเคครับทุกท่าน ตอนนี้ล้อที่เข็น เขาใช้งานอยู่นะฮะเดี๋ยวไว้รอเข็นว่างเดี๋ยวค่อยเอามาเข็นเนาะนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ